จากคุณสมบัติเลขยกกำลังนะครับ ถ้าคูณกันก็คือเลขชี้กำลังก็คือสิบสองเนี่ยก็คือหกบวกหกก็เป็นสิบสองนะครับ นะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า เก็บเงินวันที่หนึ่ง สองเท่ากับสองบาทนะครับ วันที่สองเท่ากับสี่นะครับ วันที่สามเท่ากับแปดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่สิบสองนะครับ เขาจะเก็บเงินได้กี่บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวเท่าที่จำได้ก็เป็นแนวของปีที่แล้วนะครับ ก็ ปีหกสองนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ มันมีสิบสองวันใช่ไหมครับสิบสองวัน โดยเราก็ คิดแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็หนึ่งวันสองวันนะครับ สามวัน สี่วัน ห้าวันหกวัน เจ็ดวันนะครับ อันนี้คิดแบบละเอียดนะครับแปดวันเก้าวัน สิบวันนะครับ สิบเอ็ดวันนะครับสิบสองวัน จากที่เราสังเกตนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยสองบาทนะครับ วันที่สอง สี่บาท วันที่สาม แปดบาท แปดบาทนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากอันดับแรกเนี่ยมันจะเท่ากับ สองยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับสองบาทสี่บาทเนี่ยสองยกกำลังสอง แปดบาทคือสองยกกำลังสาม ดังนั้นนะครับเราสังเกตได้เลยว่า อ่าอ่าก็คือนะครับก็คือ วันที่สี่ก็คือสองยกกำลังสี่นั่นเองนะครับ วันที่ห้าก็คือสองยกกำลังห้า วันที่หกก็คือสองยกกำลังหกวันที่เจ็ดก็คือสองยกกำลังเจ็ด วันที่แปดก็คือสองยกกำลังแปดวันที่เก้าก็คือสองยกกำลังเก้า วันที่สิบก็คือสองยกกำลังสิบดังนั้นนะครับ วันที่สิบเอ็ดก็คือสองยกกำลังสิบเอ็ดวันที่สิบสองก็คือสองยกกำลังสิบสองนะครับ อันนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงวันที่สิบสองใช่ไหมครับ จนมาถึงวันที่สิบสอง เราจะเห็นได้ว่านะครับ วิธีถ้าเราเอาสองเนี่ยไปคูณกันสิบสองครั้งมันก็จะเสียเวลานะครับ ดังนั้นก็มีวิธีนะก็จะแบ่งเป็นครึ่งนะครับ ก็สองยกกำลังหกคูณสองยกกำลังหกนะครับ จากคุณสมบัติเลขยกกำลังนะครับ ถ้าคูณกันก็คือเลขชี้กำลังก็คือสิบสองเนี่ยก็คือหกบวกหกก็เป็นสิบสองนะครับ ไปดูคุณสมบัติของ เลขยกกำลังนะครับ ก็คือสอง ดังนั้นนะครับก็จะได้ สองยกกำลัง สองคูณสองยกกำลังหกใช่ไหมครับ อ่า ก็จะเท่ากับนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ยกกำลังหกใช่ไหมครับสี่ยกกำลังหก สี่ยกกำลังหกเรายังขี้เกียจคูณนะครับขี้เกียจคูณสี่ หกตัวเราก็อ่ะแยกมาอีกนะครับ ก็คือ นะครับก็จะได้ สี่ยกกำลังสาม คูณด้วยสี่ยกกำลังสามนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่คูณสี่นะครับ ยกกำลังสามนะครับ ก็จะได้เท่ากับสิบหกยกกำลังสาม ใช่ไหมครับสิบหกยกกำลังสามหลังจากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มง่ายแล้วนะครับ เริ่มง่ายแล้ว เราก็ทำการ คูณเลยนะครับสิบหกคูณกันสามครั้ง นะครับสิบหกคูณกันสามครั้งนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ นะ คูณกันทีละส่วนเลยนะครับก็สิบหก คูณสิบหกนะครับหก หก สามสิบหกนะครับ หก หนึ่งเป็นหก เจ็ด แปด เก้านะครับ หก หนึ่งเป็นหกนะครับ หนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งนะครับก็จะได้หกนะครับ ห้า ก็จะได้สองนะครับอันนี้ ห้าทดหนึ่งนะครับ ก็จะได้สอง หก สอง ห้า หกใช่ไหมครับดังนั้นก็สอง ห้า หกเนี่ยมาคูณสิบหกอีกรอบนะครับหก หก สามสิบหกนะครับ หก ห้า สามสิบนะครับ เป็นสามสิบสามนะครับหก ห้า สามสิบเป็นสามสิบสาม หก สอง สิบสองเป็นสิบห้านะครับ หก หนึ่งเป็นหก นะครับห้า หนึ่งเป็นห้า สอง หนึ่งเป็นสองนะครับก็จะเป็นหก เก้า ศูนย์ทดหนึ่งนะครับก็จะเป็นสามก็เป็นสี่ ก็จะได้สี่พัน เก้าร้อยหก สี่พันเก้าร้อยหก สี่พันเก้าสิบหกนะครับอ่าพูดผิดนะครับก็จะได้สี่พันเก้าสิบหกดังนั้นก็คือขอไข่ นะครับขอไข่ ก็จะได้สี่ศูนย์ เก้าหกนะครับ ข้อหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับก็ตอบขอไข่เรามาดูข้อสองกันครับข้อสองเขาบอกว่า ไข่ไก่โลละสิบแปดบาทนะครับไข่ไก่โลละสิบแปดบาท ไข่เค็ม นะครับไข่เค็มสิบฟอง สิบแปดบาทนะครับจะเห็นได้ว่านะครับไข่ไก่ราคาถูกกว่าไข่เค็มนะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับอันดับแรกนะครับอันดับหนึ่งเนี่ย เราต้องมาพิจารณานะครับ พิจารณาที่ไข่ไก่ก่อนนะครับ ไข่ไก่เนี่ย โลละ สิบแปดบาทนะครับก็จะเท่ากับนะครับ สิบสองฟองเนี่ย นะครับ เท่ากับสิบแปดบาทใช่ไหมครับ แล้วหนึ่งฟองมันกี่บาทนะครับหนึ่งฟองเท่ากับ สิบแปดคูณหนึ่งหารด้วยสิบสองนะครับ ก็จะเท่ากับสิบแปดส่วนสิบสองนะครับหรือว่าเศษส่วนอย่างต่ำก็ นะครับ หก สอง สิบอ่า อ่าหก หก สอง สิบสองนะครับหก สาม สิบแปดนะครับก็จะได้เท่ากับ สามส่วนสองนะครับสามส่วนสองบาท ดังนั้นเรามาพิจารณาที่ ไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มสิบฟอง สิบแปดบาทนะครับ ก็จะได้เป็น สิบฟอง เท่ากับ สิบแปดบาทนะครับแล้วหนึ่งฟอง จะเท่ากับสิบแปดคูณหนึ่งส่วนสิบ นะครับก็จะได้ สิบแปดส่วนสิบก็จะเท่ากับนะครับ สอง ห้าเป็นสิบนะครับ สอง เก้า สิบแปดนะครับก็จะเก้าส่วนห้าบาท ที่สามนะครับ สามเนี่ย ไข่ไก่ นะครับไข่ไก่ ถูกกว่าใช่ไหมครับ ไข่เค็ม นะครับคิดเป็นร้อยละนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับราคา ไข่เค็มนะครับ ลบราคาไข่ไก่ ส่วนด้วยนะครับ ราคาไข่เค็ม คูณด้วยร้อยนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ขอขอเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันไม่พอ ก็จะเท่ากับ เก้าส่วนห้าลบ สามส่วนสอง นะครับ ส่วนด้วยเก้าส่วนห้าคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะเท่ากับนะครับ คอรนอด้านบนก็คือสิบใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เก้า สองนะครับเก้า สอง สิบแปดนะครับลบกัน แล้วก็ห้า สาม สิบห้านะครับ เดี๋ยวคนงงอีกนะครับ ยิ่งบอกว่าไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวทำละเอียดยิบเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวบางคนสงสัยนะครับ อ่ะเอานี้มาคูณกันนะครับ ได้นี้นะครับ อันนี้มาคูณกันได้นี้นะครับ ส่วน อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมไม่ละเอียดนะครับอ่ะ ห้าคูณสองได้สิบอ้าวอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะทำให้ละเอียด เอาละก็จะเท่ากับ เก้าส่วนห้านะครับก็จะเท่ากับสิบแปดลบห้าก็เหลือสามใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสามส่วนสิบ ส่วนด้วยเก้าส่วนห้า หลังจากนั้นผมจะทำให้มันเป็นกับเศษเป็นส่วนนะครับก็จะเป็นเก้าส่วนสิบคูณ ห้าส่วนเก้านะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้านะครับ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบนะครับก็จะเท่ากับนะครับ หนึ่งส่วนหกนะครับ คูณหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้อย่าลืมคูณหนึ่งร้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็คูณหนึ่งร้อยด้วย ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหกนะครับหนึ่งส่วนหก คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งส่วนหกก็จะเท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งหกเจ็ด นะครับคูณหนึ่งร้อยนะครับก็จะเท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอบกอไก่นะครับตอบกอไก่นะครับอ่ะมาดูข้อสามกันนะครับ ข้อสามนะครับเขาบอกว่าโรงงานทำรองเท้านะครับโรงงานทำรองเท้าแห่งหนึ่ง มีอัตราการผลิตรองเท้า ต่อชั่วโมงก็คือ สี่พันห้าร้อย คู่นะครับ เมื่อเครื่องจักรมาใหม่นะครับทำให้สามารถเพิ่มอัตราการผลิต นะครับ ส่งผลให้ได้รองเท้าจำนวนเท่ากัน นะจำนวนเท่ากันนะครับรองเท้า แต่เร็วขึ้นกว่าเดิมสิบห้านาที นะครับสิบห้านาที จงหาอัตรา การผลิตรองเท้าต่อชั่วโมงนะครับ จากการนำเครื่องจักรใหม่นะอันนี้ก็เป็นแนว เท่าที่จำได้นะครับ ก็จะเป็นแนวปีหกสองนะครับหกสอง นะครับ ก็จะเป็นแนวนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาพิจารณาอันหนึ่ง นะครับอันหนึ่ง อัตราการผลิต ใหม่นะครับ อัตราการผลิตใหม่เนี่ย เดิมเนี่ยเดิม เวลานะครับ หนึ่งชั่วโมงต่อชั่วโมงใช่ไหมครับต่อชั่วโมงก็คือหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะครับ ดังนั้นเวลาหกสิบนาที นะครับ นะครับแล้วเวลา ใหม่เวลานะครับ เวลาใหม่นะครับก็จะเท่ากับหกสิบนาทีเนี่ย ลบ สิบห้านาที นะครับเท่ากับสี่สิบห้านาที อันนี้คือเวลาใหม่ใช่ไหมครับดังนั้นเขาอยากรู้ว่ารองเท้าเนี่ยเมื่อ เครื่องจักรมันเพิ่มมันทำให้เร็วขึ้นสิบห้านาทีก็คือใช้เวลาแค่สี่สิบห้านาทีเนี่ยแต่ยังสามารถผลิตได้สี่สิบห้าไอ้ สี่หมื่น ห้าพัน คู่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน คู่เหมือนเดิม เขาบอกว่าอัตราการผลิตต่อชั่วโมงของเครื่องจักรนะครับก็คือ อันดับสองนะครับ ลองเทียบอัตรา การผลิต นะครับโดยเทียบ อันใหม่ต่ออันเก่านะครับก็จะเป็น เวลานะครับเวลา เดิม หกสิบนาทีนะครับ ผลิตได้นะครับ เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน คู่ใช่ไหมครับ คูณด้วยหกสิบนะครับ ส่วนด้วยเวลาใหม่ เวลาใหม่ก็คือสี่สิบห้านาทีนะครับ สี่สิบห้านาที ก็จะเท่ากับนะครับ ห้าเก้าสี่สิบห้านะครับก็จะเป็นเก้าร้อย ถ้าเก้าหนึ่งเป็นเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่งเป็นเก้าเป็นร้อยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นนะครับ หนึ่งร้อยคูณหกสิบ ก็จะกับ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หกพัน คู่นะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือคอควายนะครับคอควาย อ่ะเรามาดูข้อสี่กันนะครับ ข้อสี่นี้เป็นแนว เท่าที่จำได้นะครับก็เป็นปีแนวแนวปีหกหนึ่งนะครับ ข้อสี่นะครับลำดับเลขาคณิตนะครับเลขาคณิตนะครับไม่ใช่เลขคณิตอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ กับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กับ ศูนย์จุดหก แล้วก็สามไปเรื่อยๆนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่า จงหาพจน์ที่ห้าสิบนะครับพจน์ที่ห้าสิบเป็นกี่เท่าของพจน์ที่สามสิบนะครับเป็นพจน์ที่สามสิบ อันดับแรกนะครับเรามาดูที่สูตรนะครับสูตรของ เลขาคณิตกันก่อนนะครับสูตรเลขาคณิตเนี่ย เอ เอ็น เท่ากับนะครับ เอ หนึ่ง อาร์ ยกกำลัง n ลบหนึ่งใช่ไหมครับสูตร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ r คืออะไร r เท่ากับนะครับ a สองหารด้วย a หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ เมื่อหารกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะเท่ากับ ห้า นะครับ r ก็จะเท่ากับ ห้า ดังนั้นนะครับ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ ห้าสิบ อ่ะ เรามาดูที่พจน์ ห้าสิบ พจน์ที่ ห้าสิบ ก็แปลว่า a ห้าสิบ นะครับ a ห้าสิบ ก็จะเท่ากับ a หนึ่ง นะครับ r ก็คือ n ก็คือ ห้าสิบ ลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับ a หนึ่ง r สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ เรามาดูที่พจน์ สามสิบ กันนะครับ ก็คือ a สามสิบ เท่ากับ a หนึ่ง r สามสิบ ลบหนึ่ง ก็จะเป็น a หนึ่ง r ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ r ยี่สิบเก้า ดังนั้นเขาบอกว่านะครับ เป็นกี่เท่า เป็นกี่เท่าก็คือ a ห้าสิบ นะครับ ส่วนด้วย a สามสิบ เป็นกี่เท่านะครับ เท่ากับ a หนึ่ง r สี่สิบเก้า นะครับ ส่วนด้วย a หนึ่ง r ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ a หนึ่งตัด a หนึ่ง นะครับ อย่างนั้น a ห้าสิบ ส่วน a สามสิบ นะครับ พจน์ที่ ห้าสิบ ส่วนด้วย พจน์ที่ สามสิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ r สี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ไปดูคุณสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลัง เลขยกกำลังที่อยู่ส่วนด้านล่างเนี่ย เอามาลบด้านบนนะครับ เอามาลบด้านบนนะครับ ไปดูคุณสมบัติกันนะครับ ไปทวนนิดนึงนะครับ นะ a ห้าสิบ ส่วนด้วย a สามสิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ r ยี่สิบเก้า a r สี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบเก้า ก็คือ r ยี่สิบ r ยกกำลัง ยี่สิบ นะครับ ซึ่ง r ที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือ ห้า ใช่ไหมครับ ก็จะได้ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ a ห้าสิบ ส่วน a สามสิบ ก็จะได้คำตอบคือ ห้า ยกกำลัง ยี่สิบ นะ เรามาดูช้อย ห้า ยกกำลัง ยี่สิบ ไม่มีนะครับ มีแต่ ห้า ยกกำลัง ยี่สิบ หลังจากนั้น ยี่สิบ ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีแค่ สิบเก้า สิบห้า สิบ อ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูกันนะครับว่ายกกำลัง สิบ สิบห้า สิบเก้า จะมีอันไหน อันดับแรกนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น ห้า ยกกำลัง สิบ คูณกัน สอง ครั้งนะครับ ก็จะได้นะครับ ห้า คูณ ห้า ยกกำลัง สิบ นะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ยกกำลัง สิบ นะครับ ซึ่งในช้อยมีนะครับ มี ในช้อยมี อ่ะ ในช้อยมีนะครับ ดังนั้นก็ตอบคอควายนะครับ ข้ออื่นก็ไม่มีนะครับ นะครับ ดังนั้นก็ตอบคอควายนะครับ อ่ะ มาดูข้อห้ากันนะครับ ข้อห้าเขาบอกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นแนวปีหกหนึ่งนะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ เลือกกิจกรรมค่ายอาสา ค่ายอาสาคือ สามสิบห้า คนนะครับ เลือกทำวารสาร กิจกรรมทำวารสารนะครับ แปดสิบห้า คนนะครับ มีนักเรียนบางส่วนเข้ากิจกรรมทั้งสองนะครับ กิจกรรมทั้งสอง จงหาความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งนะครับ เลือกกิจกรรมค่ายอาสาและ กิจกรรมทำวารสารก็คือทั้งสองนะครับ หาความน่าจะเป็นก็คือคนหนึ่งก็คือหนึ่ง อ่าหนึ่งต่อกิจกรรมนะครับหนึ่งต่อกิจกรรมที่ทั้งสองใช่ไหมครับ อ่าเพื่อง่ายนะครับ ผมก็จะ วาดแผนภาพนะครับ วาดแผนภาพเพื่อจะได้เข้าใจง่ายนะครับ โดยให้ A B นะครับ ซึ่งมีจำนวน universe ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ A คืออะไร A คือนะครับ ค่ายอาสานะครับ กิจกรรมค่ายอาสา B คืออะไร B คือวารสารนะครับ กิจกรรมวารสาร นะครับ สิ่งที่เขาต้องการนะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คืออันนี้นะครับ A intersect B นั่นเองนะครับ A intersect B ส่วนนี้นะครับ ซึ่งโจทย์ของเราที่ ต้องการหานะครับก็คือ n จำนวนก็คือ n A intersect B นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเรามาพิจารณาจากสูตร อันนี้จากสูตรนะครับ สูตรนะครับ ก็จะ n A universe อ่าผิดจุดนะครับ A union B เท่ากับ N A บวก N B ลบ N A intersect B นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่า N A intersect B คือสิ่งส่วนที่เราต้องการนะครับ หลังนั้นเรามาแทนค่ากันนะครับ เรามาทำการแทนค่า N A union N A union B N A union B ก็คือจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดนี้นะครับ จำนวนทั้งหมดนะครับที่ครอบคลุม ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบคน ก็จะได้นะครับ N A union B ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับ N A คือเท่าไหร่ N A ก็คืออาสาค่ายอาสาก็คือสามสิบห้า อันนี้แปดสิบห้า ก็คือสามสิบห้าใช่ไหมครับ บวก N B N B คือ ทำวารสารก็คือแปดสิบห้านะครับ ลบด้วย N A intersect B นะครับสิ่งที่เราต้องการ ส่วนที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอา ก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับนะครับ สามสิบห้าบวกแปดสิบห้านะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลบนะครับ N A intersect B นะครับ หลังจากนั้นก็เอานะครับ ย้ายข้างนะครับ N A intersect B เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบลบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สามสิบ นะครับ ดังนั้นนะครับ จำนวน ที่ทำกิจกรรมทั้งสองเนี่ยก็คือ สามสิบ คน ได้แล้วนะครับ สามสิบ คน แต่โจทย์เขาต้องการหาคือความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งคำว่าคนหนึ่งคือ เอ็น อี นะครับ จากสูตรความน่าจะเป็นนะครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ ซึ่ง เอ็น อี ในที่นี้เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งก็คือ เอ็น อี ก็คือหนึ่งนะครับ ส่วน เอ็น เอส เอ็น เอส คืออ่าเงื่อนไขที่เราต้องการหานะครับ ว่านักเรียนเนี่ยเข้าทั้งสองกิจกรรมนะครับ ก็คือ สามสิบ ดังนั้นก็จะได้ความน่าจะเป็นก็คือหนึ่งส่วนสามสิบนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งส่วนสามสิบ ก็คือตอบข้อขอไข่นะครับ โจทย์ในลักษณะนี้ก็เจอแทบทุกปีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มีความตั้งใจแล้วก็ลอง ลองอ่าไล่ทีละขั้นไล่ทีละ step นะครับสำหรับผมก็มีแนวข้อสอบเก่ามามาแชร์มาฝากเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ